สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ Miss Universe นี่แหละ ยังไม่ไปไหนนะคะ แต่ปีนี้บอกตรงๆนะ มันรู้สึกว่าตัวเต็งมันมีไม่กี่คนอะ ฉัน list ออกมาแล้วคือมันมีไม่กี่คนจริงๆนะแก เอเชียมันก็มีแค่ไทยแลนด์นะตอนเนี้ย ฟิลิปปินส์ก็ไม่เท่าไหร่ อินเดียก็น่าสวยดีนะ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่น ยุโรปนี่คือหายไปเลย แอฟริกาหายไปเลย งงไปหมด มันก็มีแค่ละตินอะตอนเนี้ยที่ตัวเต็งอะก็มาลุ้นกันว่าหนึ่งเดียวเอเชียคือไทยแลนด์เนี่ย กับละตินเนี่ยที่เป็นเหมือนแบบว่าฝูงไฮยีน่า <laughs> ที่กำลังจะแบบว่ามารุมเราเนี่ย ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะมง วันนี้ขอพูดถึงเวเนซุเอลา เวเนซุเอลาฉันว่าออร่านะ ชอบอ่ะ สวยอ่ะ คือสวยอ่ะ สวยสะอาด สวยสว่าง ขอใช้คำว่าสวยสว่างได้ไหม มันดูแบบ มันดูสว่างจริงๆอ่ะ ก็ถ้าให้เทียบระหว่างเวเนซุเอลากับเม็กซิโก ฉันชอบเวเนซุเอลามากกว่า แต่เรามาดูกันว่าไพ่เวเนซุเอลาจะเป็นยังไงนะ ขออนุญาตสับไพ่3ใบ สำหรับเวเนซุเอลา 3ใบนะ 3ใบ เวเนซุเอลาอัศวินดาบสู้ตายไม่กลัว สมเด็จพระมหาจักรพรรดิวุฒิความเป็นผู้นำและ The Sun ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้น่ากลัวนะ ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้น่ากลัวนะ ทำไมถึงน่ากลัวเธอไม่เห็น The Sun หรอ The Sun น่ะไม่เท่าไหร่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใน 78 ใบนี้ แต่ไพ่ที่น่ากลัวคือใบนี้จ้ะ สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ไพ่ The Emperor ครูผู้มีอำนาจ กรูผู้มีอำนาจ ใครล่ะมีอำนาจอะ ผู้ชายคนนี้คือคนที่มีอำนาจชี้เป็นชี้ตาย คนคนนี้ถ้าอยากได้เวเนซุเอลาทุกอย่างคือจบ ถ้าเขาเลือกเวเนซุเอลาทุกอย่างจบปิดซองเวเนซุเอลามง ลาติน่าจับมือไทย top 3 จบ แค่นี้เลย The Sun คือไพ่สว่างวาบจริงไหมล่ะ ฉันพูดไปแมปว่าเวเนซุเอลาสว่างวาบแล้วเปิดออกมาได้ The Sun นะเธอก็เห็นพร้อมกันถูกปะ The Sun คือแสงสว่างคือโอกาสคือความหวังคือกำลังใจ ผ้าสีแดงคือ passion ความพุ่งความพร้อมความกระโจนทะยานความสว่างความหวังกำลังใจ ไม่หลงทางไม่ผิดเลยไม่พลาดเลยเป๊ะทุกวันหัวจรดตีนแล้วเผลอๆทุกรอบไม่พลาดเลยสปอตไลท์ส่องแสงสว่างส่องสว่างวาบวูบวาบเลิศเป๊ะปังจบไม่รู้จะทำนายอะไรเพราะไพ่มันดี ใคร เธอว่าใคร คือไพ่ใบนี้ถ้าเป็นตัวบุคคลหมายถึงนางงามจากเวเนซุเอลา ไพ่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิหมายถึงวุฒิความเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียกล้าลงมือทำ พูดจริงทำจริงผลงานออกมาเป็นที่ประจักษ์ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น ผู้หญิงคนใดที่จับได้ไพ่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิมักจะมีเพศชายคอยอุปถัมภ์ค้ำชู หมายถึงเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ หรือหมายถึงชาวต่างชาติ ซึ่งไม่ใช่ชาวเวเนซุเอลาแน่นอน เป็นคนอื่นที่คอยสนับสนุนส่งเสริม เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมมองของตัวนางงาม ก็ถือว่าเป็นความหมายเชิงบวก เพราะเป็นไพ่ผู้นำ เป็นไพ่ที่กล้าคิดกล้าทำ แต่ถ้ามองในมุมมองถึงบุคคลที่3 ไพ่ใบนี้หมายถึงผู้มีอำนาจสูงสุด The Emperor ชื่อก็บอกว่าพระมหาจักรพรรดิ จะเอาคือต้องเอา จะได้คือต้องได้ กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ แล้วต้องคำไหนคำนั้น ถ้าผู้ชายคนนี้จะจิ้มเวเนซุเอลา เวเนซุเอลามง อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบเนี่ยคล้ายๆกับนางงาม นึกไม่ออกอะ เปิดได้ไปละใบเนี้ยในพื้นดวง3ใบ อัศวินถือดาบคือเลือดนักสู้ ม้าขี่ฝ่าพาโอ้ลู่ลมสุดฤทธิ์เห็นไหม ใบไม้เนี่ยมันปลิวไปอีกทางหนึ่ง แต่เขาขี่ม้าทวนกระแสลมสู้ต้าน แรงต้านมี อุปสรรคมี ปัญหามี แต่สู้ตายไม่กลัว ไพ่ใบนี้คือไพ่บ้าบิ่น ไพ่บ้าพลัง วู่วาม แล้วเป็นไพ่ที่มีความทะเยอทะยาน เพราะฉะนั้นอยากได้ต้องได้ จะเอาไม่สน ฝนตกฟ้าร้องกูก็จะไป กูจะเอาห้ามกูไม่อยู่แน่นอน อย่างเงี้ย ข้อเสียของไพ่อัศวินดาบมีข้อเดียวก็คือความใจร้อนวู่วาม นอกนั้นเป็นไพ่ที่ดีเพราะจะได้จะเอา ทะเยอทะยานสูง อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ในแต่ละรอบ เห็นไพ่ปุ๊บมงนะ เห็นไพ่แบบนี้ปุ๊บมงนะ แต่เดี๋ยวมารู้กัน มาลุ้นกันว่าในแต่ละรอบจะยังไงไพ่ขยาย ถ้าดีก็เอามงไปเลย ฉันจะได้ฟันธงไปเลยว่าเวเนซุเอลามง แต่ถ้าไพ่ไม่ดีก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ รอบแรกไหวไหมสำหรับเวเนซุเอลาพื้นดวงมาดีมากแล้วขยายในแต่ละรอบละอ่ะฉันหลับตาเธอดูไพ่ก่อนฉันนะ โอ้ เข้ารอบคนสุดท้ายหรือเปล่า เวเนซุเอลาเข้ารอบคนสุดท้ายหรือเปล่า สู้หลังชนฝา เหนื่อย หนัก หักโหม เครียดกดดัน แต่ยังไหว ยังได้ ยังรอด กล้ามน่องนี่เกร็งใช่แบก เป็นสัญลักษณ์ของนางแบก แบกรับภาระ แบกรับความเครียดนะ มีความกดดันค่อนข้างสูง แต่ไพ่ใบนี้ยังได้ ยังไหว เส้นยาแดงผ่าแปด เกือบหลับแต่กลับมาได้ เกือบไม่ไหวแล้ว แต่ได้แต่ไหวก็ให้นะ ความหมายไพ่ใบนี้คือให้นะ แล้วต่อมาล่ะ 10 คนสุดท้ายไหวไหม หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน ราตรีสีแดงมีอะไรกรุยกรายกรุยกราย หรือเป็นรูปใบไม้ดอกไม้อะไรยังไง หรือมี prop หัวยังไง ไพ่ใบนี้ผลงานดีเป็นที่ประจักษ์พิสูจน์ตัวตนจนเป็นที่ยอมรับ มีโอกาสที่จะเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายสำหรับเวเนซุเอลา ต่อไปรอบ 5 คนสุดท้ายไหวไหม 5 คนสุดท้ายไหวไหม อ่ะ หลับตาหยิบไพ่ค่ะ สองถ้วย คนเราบทว่ามันจะมาอะไรก็มา ไพ่ใบนี้คือไพ่คนที่ใช่ ถ้าเป็นแฟนเป็นเนื้อคู่คือคนนี้คือคนที่ใช่ เคมีตรงกันเข้ากันได้ไปไหนไปกันเกิดความสัมพันธ์ที่ดีทั้งสองฝ่าย ไพ่ใบนี้คือคลิก ถูกใจ ชอบ จะเอาอะ ไพ่ใบนี้ดีนะ สองถ้วยดีนะ สัญลักษณ์ของไพ่สองถ้วยคนสองคนชนแก้วกันหยิบยื่นข้อเสนอหยิบยื่นโอกาสพูดคุยอะไรใดๆเข้าใจ แล้วเผลอๆตอบคำถามได้ดี ความเสรีทางเพศหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความใคร่อะไรทำนองนั้นจะดี แล้วไพ่ใบเนี้ยคือคนที่ใช่อ่ะ คำว่าใช่อะไรมันก็คือใช่ไปหมด ชุดราตรีใช่ตอบคำถามได้เดินดี <laughs> คือ อะถ้ามงจริงก็ยินดีด้วย ขอใบสุดท้าย แกไพ่นางดีทุกใบอ่ะ แล้วแกจะให้ฉันว่าไงอ่ะ ขอใบสุดท้ายเลย อ่ะ สมมติยืนท็อป 5 ละจับมือ2คนสุดท้ายละ เวเนซุเอลามงได้ไหม อ่ะ1ใบ 1ใบ ดูก่อนเลยไพ่อะไร เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ใช่ไพ่ที่มงลง 100% แต่เด็กถือเหรียญมันเป็นไพ่รับทรัพย์รับเงิน มีข่าวดีเรื่องเงินมีข่าวดีเรื่องผลประโยชน์อะสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้ความหมายเป็นบวกถึงแม้ว่าความหมายไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการมงลงแต่ในมือเขาถือเหรียญน่ะ แสดงว่าเขาต้องได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่างเหรียญคือเงินคือทรัพย์สินคือผลประโยชน์คือรางวัลน่ะแสดงว่าเขาได้รางวัลน่ะรางวัลนี้เธอก็ไปตีความกันเอาเองว่ามันคือมงกุฎ Miss Universe หรือไม่หรือเป็นเงินรางวัลหรืออะไร รอบ5คนได้ไพ่2ถ้วยอ่ะ รอบสุดท้ายได้ไพ่เด็กถือเหรียญอ่ะ รอบ10คนได้ไพ่อัศวินขี่ม้าถือไม้เท้าอ่ะรอบ10คนได้ไพ่สู้หลังชนฝา ไม่มีไพ่ใบไหนแย่เลยสักใบ มันจะมีแค่ไพ่ใบเนี้ยที่ดูเครียดๆดูตึงๆ ดูกดดัน ดูแบกรับ ดูเหมือนต้องทำงานหนัก เครียดหนักอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นคนที่แบบสู้จนวินาทีสุดท้าย ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้ารอบเป็นคนสุดท้ายด้วยหรือเปล่า เลยทำให้รู้สึกกดดัน แต่พอเดินราตรีเดินว่ายน้ำแล้วมันดูชิลสบายๆอ่ะ ผลงานเป็นที่ประจักษ์อ่ะ มันคือนักรบที่กลับมาจากทัพแล้วมีคนสรรเสริญแซ่ซ้องแสดงความยินดี แสดงว่า มันดีมันเลิศมันลงตัวคนถึงได้โห่หิ้วโห่หิ้วให้นางอ่ะ ความหมายเลยดี แล้วพอห้าคนมันได้ไพ่2ถ้วยอ่ะ2ถ้วยมันการันตีจับมือนะ ก็อ่ะ ถ้ามันจะเป็นวันของเวเนซุเอลาจริงๆ ก็ยินดีด้วย เพราะว่าก็มองว่านางสวยประจักษ์ ที่เหลือก็ไปดูเสื้อผ้าหน้าผม performance แล้วก็ตอบคำถาม ถ้าเอาตามความหมายไพ่ ตอนนี้ไพ่เวเนซุเอลาดีที่สุด ก็มาลุ้นกันนะจ๊ะ ไม่ต้องมาหวีดวีนอะไรใดๆ อะไรจะเกิดให้มันเกิด ดูนางงามให้สนุก ดูคลิปฉันก็เหมือนกัน ไม่ต้องดราม่า ดูให้มีความสุข ขอบคุณทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ